สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะกลับมาทำลายสถิติ ข้าวหน้าปลาไหลสไตล์พีทอีทแหลกกันนะครับ ครั้งที่แล้วเรากินไปสิบถ้วย ครั้งนี้เราจะกลับมาทำลายสถิติจากเดิมกันเลยนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับเฮียวันนี้ผมขอกลับมาทำลายสถิตินะครับ ครั้งที่แล้วผมกินข้าวหน้าปลาไหลไปสิบถ้วย แต่ครั้งนี้จะทำลายสถิติให้หนักกว่าเดิมอีกครับ โอเค และแต่คุณพากะนะ ว่าจะกินกี่ถ้วยจากเดิมสิบถ้วยนะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮียครับ ขอข้าวหน้าปลาไหลที่หนึ่งครับ ได้เลย โอ้โห โอเคมาแล้ว ไหนลองชิมสิ อืม อร่อยจริงๆ เฮียครับ ขอข้าวหน้าปลาไหลเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ ได้เลย ข้าวหน้าปลาไหลเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ ได้เลย ข้าวหน้าปลาไหลเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย โอเคก็ได้ ยังกินไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิข้าวหน้าปลาไหลเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ยข้าวหน้าปลาไหลเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ ยังกินไม่หยุดอีกเหรอเนี่ยข้าวหน้าปลาไหลเพิ่มอีกที่หนึ่งครับ ยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ยโห นี่เธอกินเป็นสองเท่าของครั้งที่แล้วเลยนะเนี่ย ตั้งยี่สิบถ้วยเลย ก็บอกแล้วไงว่าผมจะสนักเป็นสองเท่าของครั้งที่แล้ว โอเคครับ เราต้องลาไปก่อนนะครับ See you again สวัสดีครับ